สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูเบียร์นะครับอีกแล้วนะครับในวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันเรื่องของ ความแตกต่างของแต่ละครอบครัวนะครับนะลองมาดูว่า เรื่องหัวข้อวันนี้จะเกี่ยวข้องอย่างไรนะครับมีความสำคัญอย่างไรนะครับ ความแตกต่างของแต่ละครอบครัวนะครับก็จะส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของคนในครอบครัวด้วยนะครับนอกจากความแตกต่างทางด้าน การเจริญเติบโตนะครับรูปร่างหน้าตาของแต่ละครอบครัวนะครับนะก็ยังมีอีกหลายอย่างนะครับที่ มีความแตกต่างกันของครอบครัวแต่ละครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ พฤติกรรมนะครับความคิดซึ่งบางทีจะได้รับการถ่ายทอดการสั่งสอนมานั่นเองนะครับของแต่ละพื้นฐานแต่ละครอบครัวนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีประเด็นหลักๆที่มันมีความต่างกันอีกนะครับเดี๋ยวนักเรียนลองไปดูทีละข้อนะครับ ข้อที่หนึ่ง ก็คือด้าน ของเศรษฐกิจนั่นเองนะครับเศรษฐกิจก็หมายถึงว่า น่าจะหมายถึงเรื่องของ ฐานะนะครับนะต้องยอมรับว่าในชุมชนนะครับของเราเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันเรื่องของฐานะและความร่ำรวยยากจนปานกลางไม่เท่ากันนะครับความพร้อมความอะไรต่างๆที่ ที่ส่งเสริมให้ในด้านนี้นะครับก็จะมีไม่เท่ากันนะครับมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ เรื่องของด้านสังคมนะครับด้านสังคมสภาพแวดล้อมนะครับก็อาจจะมีส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องถ้าแยกย่อยเข้าไปก็จะมีเรื่องของศาสนาความเป็นอยู่พื้นที่ท้องถิ่นนะครับอยู่ในชุมชนเมืองในชุมชนชนบทอย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือความแตกต่างอย่างที่สองนะครับ อย่างที่สามก็คือด้านการศึกษานั่นเองนะครับบางครอบครัวเนี่ย คุณพ่อคุณแม่หรือว่าญาติๆนะครับหลายคนอาจจะมีการจบการศึกษาขั้นสูงนะครับบางบ้านอาจจะจบการศึกษาระดับ ภาคบังคับอย่างเช่นอย่างสมัยก่อนเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ของคุณครูเองก็จบแค่ชั้นป สี่ นะครับนะจบชั้นป สี่ แต่ก็สามารถประกอบอาชีพทำงานสุจริตนะครับส่งคุณครูเรียนได้มาเป็นครูได้เหมือนกันนะครับแล้วก็บางบ้านเนี่ยอาจจะ ไม่ได้เรียนอะไรเลยนะครับแต่มีความรู้ความสามารถด้านทักษะอย่างอื่นมาชดเชยนะครับอันนี้ก็คือความแตกต่างกันนะครับของแต่ละครอบครัวนะครับมีประเด็นหลักๆก็จะมีด้านเศรษฐกิจนะครับด้านสังคมด้านการศึกษานะครับ มาดูนะครับด้านที่หนึ่งนะครับด้านเศรษฐกิจ นะครับเนื่องจากฐานะของแต่ละครอบครัวนั้นมันอาจจะไม่เท่ากันนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่ามันมีผลอย่างไรอันนี้คือเป็นตัวอย่างนะครับนักเรียนอาจจะไม่ใช่เป็นกับทุกครอบครัวเสมอไปนะครับแต่อันนี้คือคือเป็นตัวอย่างแล้วก็อาจจะเป็น ส่วนส่วนใหญ่นะครับดูข้อที่หนึ่งนะครับมีสองครอบครัวนะครับก็คือครอบครัวของป่านก็คือเด็กผู้หญิงนะครับครอบครัวของก้านก็คือเด็กผู้ชายนะครับเราไปดูของป่านก่อนนะครับอ่านตามได้เลยนะ ครอบครัวของป่านนะครับพ่อแม่ ทำงานนะครับทำงานก็มีรายได้ดีนะครับมีเวลาดูแลเอาใจใส่และช่วยสอนการบ้านลูกนะครับจึงทำให้ป่านเนี่ยนะครับรู้สึกอบอุ่นใจและมีความสุข นะครับอันนี้ก็คืออาจจะคุณพ่อคุณแม่อาจจะทำงานที่ค่อนข้างเขาเรียกว่าอาจจะได้เงินเดือนสูงนะครับแล้วอาจจะมีเวลาด้วยนะครับแล้วก็เลยช่วยสอนการบ้านได้พูดคุยนะครับทำให้ป่านเนี่ยรู้สึกไม่ห่างเหินกับคุณพ่อคุณแม่รู้สึกอบอุ่นนะครับแล้วก็มีความสุขนะครับ มาดู ครอบครัวที่สองนะครับครอบครัวของก้านนะครับหน้าเศร้าๆนั่งกอดเข่านะครับ พ่อแม่นะครับทำงานหนักเพื่อหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวนะครับจึงมีเวลาเอาใจใส่ลูกน้อยลงนะครับทำให้ก้านเนี่ยเกิดความว้าเหวอาจจะเหงาอาจจะอะไรเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องทำงานอันนี้ก็คือตัวอย่างครอบครัวที่มันอยู่ในสังคมของเราจริงๆนะครับแต่ ทุกครอบครัวอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับครอบครัวบางครอบครัวเนี่ยฐานะอาจจะดีนะครับแต่ว่าทำงานมากจนลืมนะครับว่าควรอยู่กับลูกตอนไหนอะไรอย่างไรนะครับอาจจะเลี้ยงลูกด้วยสิ่งของก็มีนะครับให้โทรศัพท์ให้เงินลูกอาจจะไปถูกชักจูงไปทางที่ไม่ดีก็ได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างเนาะสำหรับครอบครัวที่อาจจะยากจนสักหน่อยนะครับ เขาอาจจะต้องทำงานหนักก็จริงนะครับแต่ว่าเมื่อถึงเวลาที่ ต้องอยู่รวมกันกับครอบครัวเนี่ยเขาอาจจะมีการพูดคุยกันสอบถามเออวันนี้เป็นยังไงบ้างลูกทำการบ้านเสร็จไหมไปเรียนเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็อาจจะลดช่องว่างแล้วความ ความที่ งานกับเรื่องของลูกเนี่ยได้เหมือนกันนะครับก็ อาจจะไม่ได้เป็นอย่างในตัวอย่างเสมอไปนะครับนักเรียนเน้นย้ำนะครับให้ให้ดูเป็นตัวอย่างเพื่อเพื่อให้เรียนทำความเข้าใจก่อนนะครับ ข้อที่สอง ด้านสังคมนะครับก็คือสภาพแวดล้อมหรือชุมชนนั้นๆนะครับที่ ครอบครัวนั้นอาศัยอยู่นะครับ แต่คุณครูต้องขอเน้นย้ำนะครับ ว่า เป็นแค่ตัวอย่างที่นำมานำเสนอนะครับอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้ทั้งหมดนะครับเพราะว่า ความเป็นจริงแล้วมันก็มีหลายรูปแบบนะครับแต่อันนี้ยกตัวอย่างมาให้เกิดความเข้าใจก่อนนะครับ ด้านสังคมนะครับมีสองครอบครัวเหมือนเดิมนะครับก็มีครอบครัวของหนิงกับครอบครัวของมดนะครับครอบครัวของหนิงไปดูก่อนนะครับพ่อแม่มักจะตามใจบางบ้านเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับเมื่อลูกทำผิดก็ไม่ตักเตือนนะครับอย่างคุณครูเองก็เลี้ยงหลานตามใจบ้างนะครับบ่นว่าบ้างอันนี้ก็คือไม่ได้ปล่อยปละละเลยจนเกินไปนะครับแต่อย่างของหนิงเนี่ยลูกทำผิดก็ไม่เตือนนะครับปล่อยให้ทำตามใจทำให้หนิงเป็นคนเอาแต่ใจและมีพฤติกรรมก้าวร้าวไม่สนใจความรู้สึกผู้อื่น การเลี้ยงดูในครอบครัวของหนิงเนี่ยมีความสำคัญนะครับบางคนเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับมีจริงๆเหมือนกันนะครับที่คุณพ่อคุณแม่อาจจะรักรักลูกมากเกินไปผิดทางไปหน่อยนะครับ ไม่ค่อยตักเตือนตามใจจนกระทั่ง ลูกเนี่ยเกิดพฤติกรรมว่า เราต้องมีคนตามใจเท่านั้นนะครับเขาอาจจะไม่ได้เรียนรู้ในในบางเรื่องนะครับแต่อย่างนักเรียนเนี่ยคุณครูเชื่อว่าแยกแยะได้นะครับว่าอะไรถูกอะไรผิดนะครับ มาดูครอบครัวที่สองนะครับครอบครัวของมด พ่อแม่เนี่ยปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างนะครับบางบ้านเนี่ย อาจจะไม่ได้ อาจจะไม่ได้พูดคุยกับลูกมากอาจจะมีพูดคุยบ้างนิดหน่อยแต่คุณพ่อคุณแม่ทำตนเป็นตัวอย่างนะครับทำให้ ลูกบ้านนั้นหรือว่าเด็กคนนั้นนะครับยึดเป็นแบบอย่างนะครับเห็นเห็นมาเป็นเห็นตนเป็นตัวอย่างตลอดนะครับก็เลยทำตามอะไรเงี้ยนะครับดีในด้านคุณธรรมจริยธรรมเช่นไม่พูดโกหก นะครับไม่ลักขโมยนะครับทำให้มดเป็นเด็กดีและมีมารยาทเรียบร้อยอันนี้คือตัวอย่างนะครับ นะบางบ้านเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ สอนเป็นเรื่องปกตินะครับอาจจะอาจจะใช้เป็นตัวอย่างว่าทำแบบนั้นแบบนี้จะเกิดผลอย่างไรนะครับเด็กก็จะทำตามนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับเมื่อพอนักเรียนเนี่ยได้เข้าสู่โรงเรียนนะครับคุณครูเองนะครับก็จะ สอนในสิ่งที่ถูกต้องและควรนะครับในในการใช้ชีวิตนะครับแต่ในที่นี้คุณครูเน้นย้ำว่าคุณพ่อคุณแม่แต่ละคนเนี่ยนะครับก็ต้องการให้ลูกของตัวเองนะครับ ปฏิบัติตนเป็นคนดีอยู่แล้วนะครับทุกบ้านอยู่แล้วนะครับแต่ จะอย่างที่คุณครูบอกเมื่อกี้นะครับ ตัวนักเรียนเองนะครับก็จะเป็นคนที่กำหนดตัวเองนั่นแหละว่าเราจะทำแบบไหนนะครับต้องรู้จักแยกแยะผิดชอบนะครับในการ เรียนก็ตามหรือว่าการทำอะไรก็ตามนะครับนักเรียนต้องรู้ว่าสิ่งที่นักเรียนทำนะครับมันเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีไม่สมควรทำหรือเปล่านะครับนักเรียนต้องแยกแยะให้ถูกนะครับอันนี้คือตัวอย่างด้านสังคมนะครับ ด้านที่สามนะครับด้านการศึกษา ในที่นี้ไม่ได้พูดถึงว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะต้องจบสูงจะต้องจบแบบนั้นแบบนี้นะครับอันนี้คือมาดูที่ตัวตัวบุคคลเลยนะครับด้านการศึกษามีครอบครัวของแพรกับครอบครัวของปอนะครับครอบครัวของแพรเนี่ยพ่อแม่ตามใจลูกคล้ายๆกับข้อเมื่อกี้นะครับเมื่อลูกกลับถึงบ้าน ก็จะดูการ์ตูนนะครับนะไม่ทำการบ้าน แต่พ่อกับแม่ก็อาจจะไม่ได้ว่ากล่าวตักเตือนหรืออาจจะเตือนแล้วนะครับแต่แพรอาจจะไม่ทำนะอาจจะบอกว่าทำแล้วก็ได้นะครับแต่คุณพ่อกับแม่อาจจะทำงานหนักนะครับอาจจะกลับมาถึงบ้านแล้วก็มีเวลาก็อาจจะไม่ได้สอบถามไม่ได้คุยกันนะครับ ทำให้แพรเนี่ย ไม่มีการบ้านไปส่งคุณครูนะครับแล้วก็ถูกคุณครูเนี่ยทำโทษนะครับอาจจะถูกตัดคะแนนนะครับเกรดอาจจะไม่ดีเหมือนเพื่อนนะครับ อันนี้คือตัวอย่างเฉยๆนะครับบางบ้านเนี่ยคุณพ่อคุณแม่สนใจดีนะครับถามลูกดีนั่นแหละแต่ว่าลูกเองอาจจะทำครบบ้างไม่ครบบ้างนะครับอาจจะ ขี้เกียจบ้างอันนั้นเป็นเรื่องเรื่องปกตินะคุณครูก็เคยผ่านมาแล้วเนาะเป็นเด็กมาก่อนก็เข้าใจนะครับแต่ว่า เมื่อถึงเวลาหนึ่งนะครับนักเรียนหลายคนก็จะคิดได้เองว่าเออการบ้านเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำเพื่อทบทวนตัวเองนะครับนะก็อาจจะกลับมาทำงานส่งก็ได้นะครับแต่ว่าทางที่ดีที่สุดนะครับถ้าคุณพ่อคุณแม่ สอบถามบ้างนะครับลูกก็อาจจะมีเขาเรียกว่าการกระตุ้นนะครับอาจจะรู้สึกว่าเออพ่อแม่สนใจก็อาจจะทำการบ้านได้นะครับ ครอบครัวของปอนะครับพ่อแม่ของปอมักจะบอกให้ปอเนี่ยทบทวนบทเรียน นะครับทุกเย็นถ้ามีสิ่งใดที่ไม่เข้าใจก็ถามพ่อแม่ได้นะครับทำให้ปอเนี่ยเกิดความใฝ่รู้ศึกษาค้นคว้าความรู้เพิ่มเติมนะครับบางบ้านอาจจะคล้ายๆแบบนี้นะครับแต่อาจจะไม่ได้บอกว่าต้องทบทวนนะต้องอะไรนั้นอาจจะบอกว่าวันนี้ทำการบ้านหรือยัง นะครับเรียนเป็นอย่างไรบ้างอันนี้สอบถามเนาะ มีสิ่งใดที่ไม่เข้าใจในที่นี้นะครับ อา อาจจะเป็นบทเรียนง่ายๆนะครับที่คุณพ่อคุณแม่ อาจจะสอนได้คุณพ่อคุณแม่บางคนก็อาจจะเป็นคุณครูอยู่แล้วด้วยนะครับแต่เด็กๆนักเรียนส่วนใหญ่นะครับต้องยอมรับว่าเชื่อคุณครูนะครับในชั้นมากกว่าคุณพ่อคุณแม่ในบางเรื่องนะครับนะอย่างคุณครูเองเนี่ยนะตัวคุณครูเองนะครับมีหลานสองคนนะครับสอนการบ้านสอนได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับเพราะว่าเขาจะเชื่อคุณครูในชั้นของเขามากกว่าตัวคุณครูเองอีกนะทั้งนั้นที่คุณครูก็เป็นครูเหมือนกัน นะครับแต่ในตรงนี้นะครับ ในในด้านการศึกษาเนี่ย มันก็จะปรับเปลี่ยนได้นะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องถามทุกครั้งว่าทำการบ้านหรือยังอะไรหรือยังนะครับตัวนักเรียนเองนะครับจะกำหนดได้เองว่านักเรียนสมควรทำอะไรนะครับหรือไม่สมควรทำอะไรนะครับอย่างที่พูดไปนะครับในสามข้อนี้ที่ผ่านมาเนี่ย ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวเราเองแต่ว่าสภาพแวดล้อมบางอย่างมันอาจจะมีผลทำให้เราเป็น มีพฤติกรรมแบบนั้นแบบนี้นะครับซึ่งเราเองนั่นแหละนะครับจะเป็นคนกำหนดพฤติกรรมของตัวเองนะครับสามารถควบคุมพฤติกรรมตัวเองได้ก็ต้องเป็นที่ตัวเราเองนะครับยังไงก็สามข้อตรงนี้เป็นตัวอย่างที่ยกมาให้เข้าใจเฉยๆว่าบางข้อเนี่ยมันมีผลกับตัวนักเรียน มากน้อยเพียงไรนะครับ กิจกรรมการเรียนรู้วันนี้นะครับนักเรียนก็เตรียมสมุดไว้นะแล้วก็หนังสือนะครับนักเรียนสามารถ ทบทวนนะครับดูในหนังสือได้นะครับเรื่องความแตกต่างของแต่ละครอบครัวนะครับในหนังสือสุขภละ นะครับสุขศึกษาพละศึกษานะครับเรียกรวมๆสุขศึกษาไอ้สุขภละไปเลยเนาะคุณครูก็นะครับ ก็คำถามนะครับ ความแตกต่างของแต่ละครอบครัว นะครับส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของคนในครอบครัวอย่างไรบ้าง คำถามนะครับ ก็คือถามถึงว่าไอ้ความแตกต่างของแต่ละครอบครัวเนี่ยที่คุณครูบอกมาสามข้อเมื่อกี้เนี่ยนะครับมันส่งผลอย่างไรนะครับต่อการดำเนินชีวิตของคนในครอบครัวจะเอาตัวนักเรียนเองเป็นหลักก็ได้ นะครับบางคนจะตอบว่าบ้านของหนูบ้านของผมนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ อาจจะสอบถามมีความอบอุ่นนะครับมีการทำกิจกรรมร่วมกันทำให้เกิดความอบอุ่นนะครับทำให้ผมรู้สึก มีความปลอดภัยเมื่ออยู่ในบ้านนะครับบางคนอาจจะบอกว่า เรื่องของด้านเศรษฐกิจนะครับคุณพ่อคุณแม่อาจจะทำงานที่เงินเดือนอาจจะอยู่ในปานปานกลางนะครับแต่ก็มีความสุขเพราะว่า เราไม่ได้ ขาดสิ่งใดนะครับความอบอุ่นคุณพ่อคุณแม่ก็มีให้อะไรเงี้ยนะครับสามารถยกมาตอบได้นะครับ อาจจะเลือกตอบได้หลายข้อนะครับเขียน สักไม่เกิน สามสี่ บรรทัดก็พอนะครับไม่ต้องเขียนเยอะเอาแค่นักเรียนมีความเข้าใจแล้วก็จะเขียนอย่างไรเท่านั้นก็พอนะครับอันนี้เป็น ความ เป็นเชิงของการแสดงความคิดเห็นด้วยนะครับอาจจะไม่ได้มีข้อใดถูกทั้งหมดไม่มีข้อใดผิดทั้งหมดนะครับเพราะว่าพื้นฐานแต่ละครอบครัวนั้น ไม่เหมือนกันนะครับต้องต้องยอมรับตรงนี้นะครับอย่างคุณครูเองนะครับตัวอย่าง ก็ส่วนใหญ่คุณครูจะยกตัวอย่างอย่างเองเพราะว่าคุณครูเนี่ยนะครับ เกิดมาในครอบครัวที่ถ้าพูดจริงๆก็คือ ยากจนนั่นแหละนะครับคุณพ่อก็ค้าขายนะครับ นะก็ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไรเมื่อตอนเด็กนะครับแต่ว่าสิ่งที่คุณครูเห็นจากคุณพ่อคุณแม่ก็คือท่านทำตัวเองนะครับเป็นตัวอย่างนะครับว่าในการขยันนะครับทำมาหากินนะครับ เป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ส่งผลให้คุณครูเนี่ยนะครับอยากที่จะ เรียนนะครับมีโอกาสได้เรียนนะครับคุณครูก็ไม่ได้ว่ามีตังค์แต่ก็ต้องอาศัยการเก็บนะการประหยัดมัธยัสถ์ต้องเก็บตังค์นะครับเพื่อเอาไปใช้ในเรื่องของการเรียนนะครับแล้วก็พอเราทำงานได้นะครับ ตัวคุณครูเองก็ ตอนนี้ก็ ดูแลคุณพ่อคุณแม่เป็นหลักนะครับก็ ก็ต้อง เป็นเป็นเรื่องที่เราสมควรจะต้องทำเนาะเพราะถ้าคุณพ่อคุณแม่เขาไม่เลี้ยงดูเราไม่ อดทนกับความยากลำบากในการ ประกอบอาชีพเราก็คงจะไม่ได้เป็นคุณครูแบบนี้อันนี้คือสิ่งที่คุณครู ยกตัวอย่างจากตัวคุณครูเองนะครับหลายคนอาจจะมีความคิดแตกต่างจากนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับใน วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับผู้ปกครองนะครับหรือนักเรียนนะครับอาจจะเข้ามาชมด้วยกันนั่นแหละนะครับอาจจะเข้ามาดูด้วยกันมีเวลานะครับถ้าสมมติมีเวลาเนาะ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปตรงนี้นะครับ แล้วก็เน้นย้ำ ในเรื่องของ การยกการ์ดสูงๆนะครับยังมาตรการโควิดก็ยังคงอยู่นะครับอาจจะ ต้องสวมแมสนะครับอาจจะต้อง เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ต้องทำเป็นประจำนะครับสวมแมสก่อนออกจากบ้านนะครับล้างมือล้างเจลแอลกอฮอล์นะครับไม่ไปสถานที่ที่ผู้คนเยอะๆนะครับถ้ามันไม่จำเป็นเนาะแต่ทุกคนก็ต้องมีความจำเป็นในการเดินทางไปไหนต่างๆนะครับก็ระมัดระวังป้องกันตัวเดี๋ยวพอเราสามารถเปิดเทอมได้แล้วนะครับด้วยความปลอดภัยหลายๆอย่างแล้วเนี่ย เราก็จะได้กลับเข้าสู่โรงเรียนนะครับได้ไปเรียนใช้ชีวิต เจอเพื่อนได้เล่นได้เรียนนะครับได้เจอคุณครูนะครับอะไรต่างๆกิจกรรมมากมายในโรงเรียนนะครับ อดทนนะครับจนถึงวันนั้นนะครับก็ สำหรับวันนี้นะครับ ต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจออะไรนะครับบทเรียนเรื่องอะไรก็ต้องไปติดตามชมนะครับวันนี้สวัสดีครับ